คุณกำลังฟัง Global Hotcast รายการ podcast ที่จะพาคุณเข้าสู่โลกของข่าวร้อนและเทรนด์ฮอตจากทุกมุมโลก
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องที่ค่อนข้างน่าประหลาดใจนะคะ คือจู่ๆบัญชี Facebook ทางการของสมเด็จฮุนเซน ผู้นำกัมพูชาเนี่ย ก็มีโพสต์เกี่ยวกับคุณ Kae Asakura หรือที่คนไทยรู้จักในชื่อเรวดี ซึ่งเป็นนักแสดงหนังผู้ใหญ่ชาวญี่ปุ่นโผล่ขึ้นมาค่ะ
ครับ เป็นเรื่องที่ฮือฮากันมากทีเดียว
ใช่ค่ะ ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากบทวิเคราะห์ต่างๆ ประวัติการใช้โซเชียลของสมเด็จฮุนเซนเอง แล้วก็ บริบทความตึงเครียดไทยกัมพูชาช่วงนั้นด้วย เป้าหมายเราก็คือมาลองคลี่คลายดูค่ะว่ามันเป็นอุบัติเหตุการแฮ็กหรือว่าอาจจะเป็นกลยุทธ์อะไรบางอย่าง โดยดูจากข้อมูลที่เรามีนะคะ
ครับผม เรื่องก็คือว่ามีโพสต์อวยพรวันเกิดคุณ Kae Asakura โผล่มาบนเพจ Samdech Hun Sen of Cambodia ซึ่งเป็นเพจทางการเลยนะครับ
แป๊บเดียวมากๆด้วยนะ เหมือนจะอยู่ไม่นาน
อยู่แป๊บเดียวก็ถูกลบไป แต่แค่นั้นก็ ทำเอาคนตกใจกันใหญ่ แล้วก็แชร์กันเร็วมาก แบบว่าไวรัลเลย
เป็นไฟลามทุ่งเลยทีเดียว คำถามที่ตามมาทันทีเลยก็คือ เพจจริงเพจปลอม แล้วถ้าเพจจริงมันเกิดอะไรขึ้น เป็นอุบัติเหตุหรือว่า มีคนตั้งใจทำหรือเปล่าคะ
ครับ ถ้าเราลองวิเคราะห์ตามข้อมูลที่มีเนี่ย มันก็มีความเป็นไปได้อยู่สัก 3 ทางหลักๆอะนะครับ
ค่ะ มีอะไรบ้างคะ
ทางแรกเลยก็คืออาจจะเป็นอุบัติเหตุจริงๆครับ
อุบัติเหตุ
อาจจะแบบทีมงานโซเชียลมีเดียพลาดเองกดผิดหรืออะไรทำนองนั้น แต่ว่า
แต่ดูไม่น่าเชื่อเท่าไหร่
ใช่ครับ คือถ้าดูจากการควบคุมพื้นที่ดิจิทัลที่ค่อนข้างเข้มงวดของสมเด็จฮุนเซนเนี่ยนะฮะ แล้วก็การที่เขาใช้โซเชียลมีเดียเชิงกลยุทธ์มาตลอดเนี่ย การพลาดง่าย ๆ แบบนี้มันดูผิดปกติไปหน่อยสำหรับทีมงานระดับนั้น
ก็น่าคิดค่ะ แล้วทางที่สองล่ะคะ
ทางที่ 2 คือการแฮ็ก อันนี้น่าสนใจแล้วก็มีความเป็นไปได้สูงเหมือนกัน
อ๋อ เพราะมีประวัติเคยโดนมาก่อน
ถูกต้องครับ คือบัญชีของสมเด็จฮุนเซนหรือคนใกล้ชิดเนี่ยเคยโดนโจมตีทางไซเบอร์มาก่อน อย่างปี 61 บัญชีทางการเคยโดนแฮ็กโพสต์ข่าวปลอมเรื่องสละตำแหน่งไปทีนึงแล้ว
จำได้ค่ะ ตอนนั้นเป็นข่าวอยู่พักหนึ่ง
ครับ หรือก่อนหน้านั้นอีกปีเดียวกันเลย เพจทีวีของลูกสาวก็เคยโดนเผยแพร่แชทที่อ้างว่าเป็นของน้องชายคนเล็ก
อืมอืม
ซึ่งเหตุการณ์พวกนี้เนี่ยมันมักจะถูกมองว่ามีแรงจูงใจทางการเมืองอยู่เบื้องหลังเสมอ ก็เลยทำให้เห็นว่าพื้นที่ออนไลน์ของเขานี่เป็นเป้าหมายอยู่แล้วล่ะครับ
ค่ะ เข้าใจได้เลยค่ะ แล้วความเป็นไปได้ที่3ล่ะคะ ที่บอกว่าอาจจะเป็นกลยุทธ์
อันนี้ก็น่าสนใจไม่แพ้กันครับ คืออาจจะเป็นกลยุทธ์ที่คำนวณไว้แล้ว
กลยุทธ์ แบบว่า ตั้งใจโพสต์เองเหรอคะ
ก็อาจจะเป็นไปได้ในลักษณะนั้น หรือมีเป้าหมายอื่น คือต้องไม่ลืมว่าสมเด็จฮุนเซนใช้โซเชียลมีเดียเก่งมากนะครับ ในการสร้างอิทธิพลทางการเมือง เพจเขามีคนตามเป็น 10 ล้านเลยนะ
ถึงแม้จะมีข้อกล่าวหาเรื่องฟาร์มคลิกด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ก็มีข้อกล่าวหาเรื่องนั้นด้วย แต่ปฏิเสธไม่ได้ว่าเขาใช้เป็น แล้วก็ใช้มันส่งสารที่ค่อนข้างแข็งกร้าวทางการเมืองอยู่บ่อยๆด้วย อย่างการขู่ตระกูลชินวัตรหรือการออกมาพูดเรื่องคลิปเสียงคุณแพทองธาร
อืม ใช่ค่ะ มีการประกาศเคลื่อนกำลังพลผ่าน Facebook ด้วยนี่คะ
ครับผม แล้วก็ยังมีเรื่องกองทัพไซเบอร์ ที่คอยสนับสนุนรัฐบาล แล้วก็โจมตีฝ่ายตรงข้าม คอยคุมข้อมูลอีกทีหนึ่งด้วย
แต่ถ้าเป็นกลยุทธ์จริง ทำไมต้องใช้วิธีที่มันดูเสี่ยงกับภาพลักษณ์ตัวเองขนาดนี้ล่ะคะ ดูไม่ค่อยคุ้มเลย
นั่นสิครับ เป็นคำถามที่ดีมาก คือถ้าเป็นกลยุทธ์จริง มันก็เสี่ยงจริง ๆ นั่นแหละ แต่ทีนี้มันมีข้อสังเกตจากคุณสมรังสี ผู้นำฝ่ายค้านที่ลี้ภัยอยู่นะครับ
ค่ะ เขาว่ายังไงคะ
เขาชี้ให้เห็นถึงรูปแบบในอดีต ว่าสมเด็จฮุนเซนอาจจะเคยใช้ประเด็นร้อนๆ เรื่องอื้อฉาว หรือแม้แต่ปลุกกระแสชาตินิยมเนี่ยเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจจากปัญหาอื่น
อ๋อ เหมือนที่เคยมีกรณีพิพาทเรื่องดาราไทยเมื่อนานมาแล้ว ที่บานปลายเป็นจลาจล
ใช่ครับ คล้ายๆแบบนั้นเลย คือถ้ามองในมุมนี้โพสต์เรวดีเนี่ยอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องบังเอิญ แต่อาจจะเป็นเครื่องมือที่จงใจสร้างขึ้นมาเพื่อดึงความสนใจคนออกจากประเด็นการเมืองที่กำลังเข้มข้นอยู่ หรืออาจจะเบี่ยงเบนจากเรื่องอื่นๆ ที่คุณสมรังสีเขาพูดถึง อย่างเรื่องเครือข่ายอาชญากรรมอะไรพวกนั้น
อืม ซึ่งต้องย้ำเลยนะคะว่าเหตุการณ์โพสต์นี้มันเกิดขึ้นในช่วงที่ความสัมพันธ์ไทยกัมพูชากำลังตึงเครียดมากๆเลย จากกรณีคลิปเสียงหลุดของคุณแพทองธาร
ใช่ครับ จังหวะมันพอดีมาก
ซึ่งคลิปนั้นมันกระทบเรื่องละเอียดอ่อนทางการทูตแล้วก็การเมืองภายในของไทยมากๆส่งผลต่อคะแนนนิยมของคุณแพทองธาร
อืม
แล้วก็ความมั่นคงของรัฐบาลผสมตอนนั้นอย่างชัดเจนเลย
ครับผม
แล้วในช่วงเวลาใกล้ๆกันนั้น สมเด็จฮุนเซนเองก็เคลื่อนไหวค่อนข้างดุดัน มีทั้งกล่าวหาคุณแพทองธาร วิจารณ์คุณทักษิณ ออกแถลงการแข็งกร้าวเรื่องชายแดนอีก
ถูกต้องครับ จังหวะเวลามันเลยยิ่งน่าคิดเข้าไปใหญ่
แล้วผลกระทบในภาพรวมล่ะคะ จากเรื่องนี้
ผลกระทบมันก็มีหลายด้านนะครับ อย่างแรกเลยก็คือกระทบภาพลักษณ์สมเด็จฮุนเซนเองแน่นอน ทั้งในสายตาคนในประเทศต่างประเทศ เกิดคำถามเรื่องความเหมาะสม
ค่ะ อันนี้ชัดเจน
อย่างที่สองมันก็เผยให้เห็นช่องโหว่ด้านความปลอดภัยทางไซเบอร์ ว่าขนาดผู้นำระดับสูงที่พยายามคุมพื้นที่ข้อมูลเข้มงวดแล้วเนี่ย ก็ยังพลาดได้หรือถูกเจาะได้
อืม
อย่างที่ 3 ก็ตอกย้ำเลยว่าโซเชียลมีเดียทุกวันนี้มันกลายเป็นสมรภูมิสำคัญทั้งการเมืองการทูตไปแล้วจริง ๆ ที่ซึ่งเนื้อหาแปลกๆ หรือดูไม่เกี่ยวกันเลยเนี่ย กลับถูกเอามาใช้เป็นเครื่องมือได้อย่างคาดไม่ถึง
ค่ะ แล้วก็แน่นอนว่ามันโยงกับความตึงเครียดไทยกัมพูชาโดยตรงเลยเนาะ
ใช่ครับ ไม่ว่าจะเกิดจากอะไรสุดท้ายมันก็เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของความขัดแย้งตรงนั้น อาจจะเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจ หรืออาจจะจงใจราดน้ำมันลงบนกองไฟก็ได้ ใครจะรู้
ก็น่าสนใจนะคะว่ายุคนี้เรื่องส่วนตัวมากๆ หรือเรื่องบันเทิง กลายเป็นเครื่องมือทางการเมืองระดับภูมิภาคไปแล้ว
ครับผม
สรุปแล้วถึงแม้เราจะยังฟันธงไม่ได้100%นะคะว่าเป็นอุบัติเหตุแฮกหรือกลยุทธ์กันแน่ แล้วก็ยังตัดความเป็นไปได้เรื่องอุบัติเหตุ หรือการแฮกจริง ๆ ทิ้งไปไม่ได้เลย
ครับ ยังเปิดกว้างอยู่
แต่พอเอาข้อมูลทั้งหมดมาดูทั้งพฤติกรรมการใช้โซเชียลมีเดียในอดีตของสมเด็จฮุนเซน บริบทความตึงเครียดตอนนั้น แล้วก็ข้อสังเกตเรื่องการเบี่ยงเบนความสนใจ หลักฐานหลายอย่างมันก็ดูจะมีน้ำหนักชี้ไปทางว่า อาจจะเป็นการแฮกที่ซับซ้อนมีเบื้องหลัง หรืออาจจะเป็นกลยุทธ์ที่คำนวณไว้ มากกว่าจะเป็นแค่ความผิดพลาดธรรมดาธรรมดานะคะ
ครับผม และสิ่งที่น่าชวนคิดต่อจากเรื่องทั้งหมดนี้ก็คือว่า เมื่อเราเห็นประวัติการใช้โซเชียลมีเดียเพื่อส่งสารการเมืองแรงๆ แล้วก็การใช้เรื่องดูเหมือนไม่เกี่ยว มาเบี่ยงเบนความสนใจแบบนี้แล้วเนี่ย
ค่ะ
เหตุการณ์ลักษณะนี้มันกำลังบอกอะไรเราเกี่ยวกับวิวัฒนาการของการทำสงครามข้อมูล หรือการใช้เครื่องมือดิจิทัลในการเมืองระหว่างประเทศในภูมิภาคเราบ้าง ที่ซึ่งเส้นแบ่งระหว่างเรื่องส่วนตัว เรื่องบันเทิง กับอาวุธทางภูมิรัฐศาสตร์เนี่ยมันดูจะพร่าเลือนลงไปทุกทีแล้วนะครับ
และนี่คือทั้งหมดของวันนี้ ขอบคุณที่รับฟัง Global Hotcast พบกันใหม่ในตอนหน้ากับประเด็นร้อนและเรื่องน่าสนใจจากทั่วโลก อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวนะคะ